มามาพี่น้องนะบ่บอกไรใหญ่ห้างพี่น้องพูดละ คำใหญ่ๆไปพี่น้องโอ้ยมามาพี่น้องมาพูดละ สีสันจัดจ้านดีพี่น้องพูดละครับผมปลาหมึกโอ้ยพี่น้องเลย สวัสดีครับ พี่น้องฟองไฟสุขุสุขคนครับพี่น้องมาพบมาพอกันอีกแล้วครับพี่น้อง ช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับพี่น้องวันนี้มาพอกันย่ามเย็นย่ามแรงเนาะพี่น้องเนาะย่ามอากาศดีๆก็แล้วครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มหน้ามลก็ได้แนวกินมา สู้พี่สู้น้องกินครับพี่น้องนี่ครับผมได้ตำทะเลรวมครับพี่น้องพูดแล้วโอ้ยสีสันมันแซ่บเลยพี่น้อง พูดแล้วครับผมโอ้ยมังวันมาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องพูดมามาพี่น้องนะบ่บอกไรใหญ่ห้างพี่น้องพูดละ ใส่ทั้งกุ้งใส่ทั้งโอ้มีสุยางพี่น้องปูก็มีครับพี่น้อง พูดละครับผม เบิ่งเอาเด้อพี่น้องพูดละ แมงวันมา คำใหญ่ๆไปพี่น้องโอ้ยมามาพี่น้องมาพูดละ สีสันจัดจ้านดีพี่น้อง รสชาติ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องพูดละของแซ่บ ได้แคบหมูมานำพี่น้อง แคบหมู ซื้อเขาเจ้ามาพี่น้องแคบหมูนะ กรอบๆเนาะพี่น้องพูดละ พูดละครับผมปลาหมึกโอ้ยพี่น้องนะ ของแสบแมงมันก็มีเนาะพี่น้อง พูดละพี่น้องเลย เด็ดอีดีพี่น้องเลย ปลาร้านัวขนาดพี่น้อง กุ้งพี่น้องเนาะ ปูก็มีพี่น้อง ปูละครับผม นี่พริกเด้อพี่น้อง พู้นล่ะพี่น้อง คำใหญ่ๆ มากพี่น้องนะ พู้นล่ะครับ หอยแครงพี่น้อง พู้นล่ะ ดูดหอยพี่น้องเลย <laughs> บรรยากาศก็ดี ตำรวมก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ถาดบักใหญ่พี่น้องเอ้ย พุ้นพี่น้อง ทั้งข้าวโพด ทั้งหมึกพี่น้อง โอ้ ผมเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง พุ้นล่ะ สดน้ำพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินมาแซ่บเหมือนกัน พุ้นล่ะครับผม แต่ละคำเนาะพี่น้องเนาะ คักขนาดพี่น้องนะ ปูก็มีพุ่นน่ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ ปู ปูม้าพี่น้อง แคบหมูพี่น้อง ทอดใหม่ๆ หอยแครงพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง พู้นล่ะครับผม โอ้ย นัวคักเลย กุ้งพี่น้อง เบิดเมี่ยงพี่น้อง แซ่บหลาย มาพี่น้องมา นัวนัว พูดแล้วครับผม กุ้ง คำสุดท้ายเลยพี่น้อง พอแล้วครับ กินบ่เบิดเลยครับพี่น้อง โอ้ แซ่บขนาดครับพี่น้องนะ โอ้ย พี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่นะพี่น้องนะ ตำรวมพี่น้อง แซ่บหลายครับผม กับบรรยากาศดีๆนะพี่น้องนะ นัวปลาแดกอีหลีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์กับหนุ่มหน้ามลยาวๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจหนุ่มหน้ามลครับพี่น้อง วันนี้หนุ่มหน้ามลขอตัวก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ